สวัสดีครับ นี่ร้าน Run Alarm นะครับมานี่มากับรถแนวใหม่ นะครับ ATV โอ้โห ใหญ่มากนะ ตัวนี้อยู่ สองร้อย นะครับ สองร้อยซีซีนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ให้ดูโดยรอบนะครับ ว่ามันเท่แค่ไหน อันนี้ในยามวิกาลนิดนึงนะครับ นะ อาจจะดูไม่เห็นทั้งหมดนะฮะดูรอบๆ สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นรถของพี่เทพ
ครับผม
ดูครับเท่แนวสไตล์ rocker เลยนะ ขับกับรถรุ่นนี้เหมาะมากจริงนะครับอ่ะมาติดสัญญาณกันขโมยป้องกันเขานิดนึงนะครับอ่ากับ Run Alarm รุ่น two way เลยนะครับ เรามีรีโมทแบบนี้ให้สองตัวนะครับ อันนี้ก็ในกรณีเราล็อกนะครับ แบบมีเสียงนะเวลาใครมานั่งรถเราโดนรถเรานะมันก็จะล็อกแบบนี้ เตือนเราด้วยที่รีโมท ห้าวินาทีเองไม่ได้ร้องเยอะนะครับอ่าแต่ถ้าเขาโดนต่อเนื่องมันก็จะร้องยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีนะครับอ่าแต่ถ้าเราไปจอดหน่วยงานราชการบางทีมันก็เสียงดังไปเนาะเราก็ล็อกในโหมดปิดเสียงได้ เวลาใครโดนรถเราเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงนะ มันก็จะมีแต่ไฟขึ้นกระพริบเฉยๆนะครับ นะครับแบบเนี้ยไฟมันจะขึ้นกระพริบอย่างเงี้ยแต่มันเตือนเราที่รีโมทเหมือนเดิมแต่รถจะไม่มีเสียงนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่มันจะดีดเป็นเสียงให้นะครับกุญแจมันจะอยู่ด้านด้านข้างเนาะ แล้วก็ สตาร์ทไม่ได้ นะครับก็คือถ้าโดนแทงรูกุญแจเมื่อไหร่มันก็จะดีดเป็นเสียงให้ แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับแต่ถ้าเราปลดกุญแจแล้วเราก็สตาร์ทปกติเลยนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็เป็นฟังก์ชันค้นหารถนะครับ สามารถค้นหาได้นะครับ แต่สำหรับคันนี้ก็คงไม่ต้องค้นหานะเพราะว่ามันเด่นอยู่แล้ว <laughs> แล้วกดปุ่มสี่ครั้งไว้ครับ มันก็จะเป็นการค้นหารถนะครับ มันเป็นค้นหาแบบปิดเสียงนะครับคือค้นหาแบบไฟเพราะว่าเมื่อกี้เราเล่นอยู่ในโหมดปิดเสียง ถ้าเราล็อกแบบมีเสียงมันก็จะค้นหาแบบมีเสียงนั่นเองนะครับอ่ะ แล้วก็รุ่นนี้สามารถ เปิดไฟได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เปิดไฟหน้าได้นะครับ แล้วก็สั่งปิดได้ที่รีโมทนี่นะครับ แล้วก็ยังมีสำหรับ ATV เราก็มีนะครับ ฟังก์ชันพิเศษมอบให้กับรุ่น ATV นะครับ แต่ขออนุญาตไม่บอกในส่วนของรายละเอียดนะครับอ่ะแต่บอกกับเจ้าของรถไปเรียบร้อยแล้ว แหมรถเท่ๆอย่างนี้เนาะไปจอดไหนมันก็พะวง <laughs> มาคุยเจ้าของรถนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่เทพครับ
สวัสดีครับผม
อ่า ไม่ทราบว่าพี่เทพนี่รู้จัก Run Alarm ได้ไงครับ
ดู YouTube มาศึกษามา หลาย YouTube มาก แล้วก็หลายเจ้าหลายอันนะนะแต่ไว้ใจ
อ่า ครับ
Run Alarm ครับ
ครับผมโอ้โหขอบคุณมากเลย
เพราะว่า Run Alarm มีการสวิต ตามหลัง มีการสวิตทั้ง ก่อนและหลังที่ที่คิดดูแล้วแล้วก็สบายใจแล้วก็มอบความไว้วางใจให้ Run Alarm
โอ้โห
มาติด ATV ให้ครับผม
ขอบคุณมากเลย
แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมาก
อ่า สบายใจแล้วคราวนี้
สบายใจครับ โอเค
ไปจอดที่ไหนก็ไม่ต้องห่วงแล้วว่ารถเราจะหายนะครับมาว่าอย่างบอกว่าเดี๋ยวนี้โจรมันขโมยกันแป๊บเดียวจริงๆนะครับ
ครับผม
อ่านะแล้วก็ตอนท้ายที่บอกมีฟังก์ชันพิเศษนี่
ครับ
พี่เทพชอบไหมครับ
อ่ะดีมากเลยครับ
อืม
แต่ จะต้องอุบไว้สำหรับท่านที่ใช้บริการกับ Run Alarm เท่านั้นนะเป็นฟังก์ชันพิเศษที่จะไม่บอกกัน
นะ
ไม่บอกใคร
ครับผม นะ
แต่รู้กันรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่านะครับยังไงทางนี้ทาง Run Alarm ก็ต้องขอขอบคุณพี่เทพมากนะครับที่ให้เกียรติเลือกใช้บริการของ
ครับผม
Run Alarm นะครับ
ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจนะครับสัญญาณกันขโมยนะครับสำหรับ เอ ที วี ก็ติดต่อมาได้นะครับอาสอบถามมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เก้า หก ห้า สาม หก หรือติดต่อผ่านทางไลน์ก็ได้นะครับ แอด ไอ ดี มาเลยพิมพ์คำว่า Run Alarm ติดกันครับ R U N A L A R M นั่นเองนะครับนึกถึงสัญญาณกันขโมยมอเตอร์ไซค์นึกถึง Run Alarm ขอบคุณครับ